ไขความลับจับกำไรด้วยเส้นมหัศจรรย์ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยาก run trend ให้มากกว่าพันจุด คุณต้องหยุดและดูคลิปนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากให้คุณลองพิจารณาเส้นเล็กๆ เส้นบางๆ ซึ่งอาจเป็นเพียงเส้นเล็กๆ ที่หลายคนอาจรู้จักแต่มักจะมองข้าม และเส้นเหล่านี้มักจะถูกมือใหม่ดูถูก และมองว่าใช้ไม่ได้จริง แต่ความจริงไม่ว่าจะเป็นอาวุธ กลยุทธ์ หรือเทคนิค ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับศักยภาพของผู้ใช้ แต่เทรดเดอร์มือใหม่ส่วนใหญ่มักไล่ตามหา win rate เพราะเขาปฏิเสธธรรมชาติที่แท้จริงของตลาดคือความพ่ายแพ้ จากโพสต์ที่ผมโพสต์ไปนะครับ เมื่อ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา จุดเข้าบนโซนนี้ สามหกห้าสอง ผมใช้เทคนิคอะไร วันนี้เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมีโพสต์จุดเข้าจุดนี้เนี่ย ผมก็ได้มีการทำคลิปแชร์เทคนิคไป แต่มันก็มีคนที่บอกว่าถ้ามันง่ายขนาดนี้ก็รวยกันทั้งโลกแล้วนะครับ สิ่งที่มันน่าตลกคือเขาเชื่อความคิดของเขา ทั้งที่เขาก็ยังมาศึกษาเรียนรู้ แต่เขากลับไม่เชื่อเหตุผล ไม่เชื่อหลักฐานที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมทำซ้ำของตลาด และถ้าเขาขาดมุมมองที่เห็นความเป็นจริงในข้อนี้ไป เขาก็จะเป็นแค่คนที่เข้ามาในตลาดแล้วออกไปพร้อมกับความล้มเหลว คำถามคือ เพราะการตัดสินใจของคุณ เพราะความเชื่อของคุณไม่ใช่เหรอที่ทำให้คุณยังไม่ไปไหนอยู่เท่าทุกวันนี้ ยังล้มอยู่ที่เดิม ยังล้มอยู่แบบเดิม แต่คุณก็ยังเชื่อเหมือนเดิม ทั้งๆที่คุณไม่มีผลลัพธ์ แล้วคุณกล้าเชื่อตัวเองได้ยังไง ว่ามุมมองของคุณมันถูกต้อง การที่คุณคิดว่าระบบเทรดต้องยาก เทคนิคต้องซับซ้อน ต้องดูหลาย time frame เพื่อ confirm trend time frame นั้นแข็งแกร่ง time frame นี้อ่อนแอ มันเป็นเพราะอะไร แล้วคุณเชื่อแบบนี้คุณกำไรไหม ทุกวันนี้คุณยังศึกษาเพิ่มอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ คุณทำไปทำไม คุณลองดูคลิปนี้นะ ง่ายๆ แค่ time frame เดียว แค่ตีเส้นแบบง่ายๆนี่แหละ แล้วผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่มันยากในตลาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคอลหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆ และผมมองว่ามันยากมากๆสำหรับมือใหม่ นั่นก็คือการรอ การที่เราจะรอจุดเข้าจุดเนี้ยที่ผมเข้าเนี่ย ผมรอกี่แท่ง แท่งละหนึ่งชั่วโมงเนี่ย สิบสี่แท่ง สิบสี่ชั่วโมง เบรกขึ้นมาปั๊บ ย่อลงมา retest ดันราคาขึ้นไป ทำไมจุดนี้ผมถึงตัดสินใจ take action buy ก็เพราะว่าเขาเบรกจุดนี้ขึ้นมา หนึ่ง สอง นะครับ ผมก็ตีจากจุดนี้มาจุดนี้ แล้วเขาก็เบรกขึ้นมา นะครับ จริงๆ โซนนี้ผมมีการเก็บสั้นมาทั้งหมดด้วยนะครับ ปิด พี เอ ก็เก็บสั้น ปิด พี เอ ก็เก็บสั้นนะครับ แต่จุดที่เราจะ run แล้วก็เก็บระยะได้จริงๆ ก็คือโซนบนโซนนี้นะครับ ที่เขาเบรกขึ้นมา ดันแท่งนี้ขึ้นมาเนี่ย มีนัยยะสำคัญมากๆนะครับ ผมมองว่าจุดนี้มีการเบรกต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีการ take action เข้าไปนะครับที่จุดนี้ วาง เอส แอล ไว้ที่ swing low ของแท่งแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเลื่อน เอส แอล นะครับที่อยู่ตรงนี้มาวางไว้เพื่อกันทุน เขาวิ่งขึ้นไป ที พี หนึ่ง เท่า ผมก็ยังไม่ปิด ที พี สอง เท่า ผมก็ยังไม่ปิด ผม run ออเดอร์นี้ด้วยการ trailing stop ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเขามีการเบรกต้านขึ้นมา ปั้ง ตรงจุดนี้ ผมก็เลื่อน เอส แอล trailing stop มา คุณคิดดูว่าผมถือออเดอร์นี้กี่ชั่วโมง จริงอยู่ที่ระบบมันง่าย แต่ถ้าคุณรอไม่ได้ มันก็จบ ผมรอกราฟชุดนี้มา สิบแปด บาร์ นั่นก็คือ สิบแปด ชั่วโมง เขาดันราคาขึ้นไปแล้วกลับลงมาเคลียร์รับที่โซนนี้ ก็ปิดทำกำไรออกไป วิ่งมากี่จุด สามพันห้าร้อย จุด ใครที่อยู่ในสมาชิกแผนเทรดทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนเทรดสั้น หรือแผนเก็บระยะเนี่ย ก็จะรู้ดีว่าผม run trend เป็นหมื่นจุดเนี่ย เป็นเรื่องปกติมากๆ ซึ่งไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว ใครอยากรู้ว่าผมวางแผนยังไง ผมเทรดยังไงในแต่ละวันเนี่ย ก็เข้ามาเป็นสมาชิกได้ แต่ขอร้องนะครับ ขอร้องไอ้คนที่มันบอกว่าถ้าง่ายขนาดนี้ก็รวยกันหมดทั้งโลกแล้ว อย่าเข้ามาช่องนี้เลย จริงๆคำมันแรงกว่านี้นะครับ ผมก็งงเหมือนกัน ว่าผมไปทำอะไรให้ ผมก็สอนในพื้นที่ของผม ผมคุยกับมือใหม่ได้ ผมคุยกับเม่าได้ แต่ผมคุยกับคน toxic ไม่ได้ ตั้งแต่ผมศึกษาเรียนรู้เรื่องการเทรดมา ผมศึกษาใน YouTube ไม่ว่าช่องไหน ผมไม่เคยไปปากดีใส่ช่องเขาเลย ผมจะเก็บแต่ส่วนดีๆของเขามา ส่วนที่ไม่ใช่ หรือในส่วนที่ผมเห็นต่าง ผมก็วางไว้ที่เดิม และผมก็ขอบคุณเขา ที่เขาทำให้ผมเห็นมุมที่ผมอาจจะไม่เคยมองมาก่อน ผมไม่ตัดสิน ผมไม่จัดว่าแบบนี้ผิด แบบนี้ใช่ แบบนี้ไม่ใช่ ผมไม่จำเป็นต้องไปข่มคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น มาดูกันต่อ เงื่อนไขของเรานะครับ ขอลบทุกอย่างออกไปก่อน ทีนี้เราจะเห็น swing low นะครับ low ที่หนึ่งและ low ที่สองยกขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ตีขึ้นไปนะครับ แบบนี้บังขึ้นมา เราจะได้จุดเข้าบนโซนนี้อีกเป็นจุด retest นะครับ เมื่อเขาสร้าง price action buy เราจึง buy เก็บสั้นนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีความชันที่บนโซนนี้เข้ามาอีกนะครับ ก็คือจุดนี้นั่นเอง เราตีจาก swing low นี้ไป swing low นี้นะครับ ไม่ต้องเป๊ะอะไรมากนะครับ ตีจากเนื้อไปไส้ ตีจากไส้ไปเนื้อได้หมดนะครับ หลุดลงมาปุ๊บ เรามองก่อน มี high ที่ต่ำกว่า high เดิมไหม การทำ high ต่ำกว่า high เดิมคืออะไร คือการสร้างโครงสร้างฝั่ง sell นะครับแบบเนี้ยนะครับ เขาดันราคาขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้ต้องปิดเป็นแท่งแดงนะครับ แต่ไม่สามารถปิดแดงได้ ดันเขียวขึ้นไป เราทำอะไร ดันเขียวขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เราสามารถ take action buy ได้ทันที แต่เราจะรอ confirm ก็ได้โดยการปิดแดงและเขียวแบบนี้นะครับ แล้วค่อย buy นะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่าสั้นๆนะครับ หรือจะเก็บ สอง เท่า สาม เท่าก็แล้วแต่นะครับ จุดนี้วิ่งได้ไกลมากๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ swing high ที่จุดนี้ เราก็ตีมาเลย อ่ะ ตีจากหางมาก็ได้นะครับ ก็จะได้จุดเบรกที่บนโซนนี้ ถ้าตีจากเนื้อ อ่ะ ปั๊บก็จะได้จุดเบรกที่บนโซนนี้ คำถามคือ สอง จุดนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ เราจะได้เข้าเร็วกว่าไหม จริงๆมันไม่สำคัญเลยว่าเราได้เข้าเร็วหรือได้เข้าช้า แต่มันสำคัญที่ว่าเราเข้าแล้วมีโอกาสไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เอามาดูแบบแรกกันก่อนนะครับ แบบแรกคือเบรกจุดนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งที่ผมจะรอเนี่ยคือรอให้เขาสร้างรับนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสร้างรับนะครับ สร้าง พี เอ กลับตัวตรงจุดนี้เราทำอะไร ปิด พี เอ ปุ๊บ เราเปิด buy วาง เอส แอล ที่ swing low นะครับ เราก็สามารถเก็บกำไร ที พี สอง เท่าได้อ่ะมาดูที่จุดนี้กัน ถ้าเราตีที่เนื้อนะครับ ปั้งเข้ามา เหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวลบเส้นนี้ออกไป เบรกขึ้นมา เรารู้แล้วเขาเบรกนะครับ แต่จุดนี้ถ้าสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่ามี price action ฝั่ง sell เราจะได้อะไร เราจะได้ sell นะครับ ตามเทรนด์หนึ่งออเดอร์เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรารู้ว่าจุดนี้เขาคือการเบรกนะครับ เขาย่อลงมาแล้วปิด price action ดันราคากลับขึ้นไป เราก็ใช้จุดนี้เป็นจุด take action buy เอส แอล ที่ swing low ก็จะเป็นจุดเข้าเดียวกัน เก็บ ที พี สอง เท่าได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าไม่มั่นใจอีกนะครับ จุดนี้ก็ยังมีจุดให้เราเข้าได้อีกนะครับ เมื่อเขาลงมาเสร็จ retest trend line ไม่สามารถหลุดลงมาได้นะครับ ปิดเขียวกลับขึ้นไปแบบนี้ เราใช้จุดนี้เป็นจุด buy ก็จะได้จุดเข้าที่ดีขึ้น ก็เก็บกำไร ที พี สอง เท่าได้ เก็บ ที พี สอง เท่าจุดนี้วิ่งไปที่เท่าไหร่ สามพันสามร้อย จุด ทนถือได้ไหมนะครับ อยาก run trend อยากได้ อาร์ อาร์ ไกลๆเนี่ย ทนถือได้ไหมอ่ะจุดเนี้ย ที พี สอง เท่า สี่พันห้าร้อย จุด อ่ะ เอาสิ ทนได้ไหมนะครับ หลังจากนั้นวิ่งมาได้ไกลมากๆ โซนชุดนี้ในสมาชิกเทรดสั้นนะครับ ผมมีแจ้งจุดเข้าเทรดสั้นทั้งหมด ให้แบบไม่กัก ผมถือว่ามันเป็นคอร์สในระยะยาวด้วยซ้ำที่ให้ทุกคนสามารถผ่อนจ่ายได้ คุณอยู่กับเทรดเดอร์อาชีพ สิบ เดือน จ่ายเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เทรดไม่เป็นผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ผมก็ยังไม่แนะนำให้คุณเข้ามา ถ้าเป็นมือใหม่ไปสมาชิก ทู เค เลยนะครับ แต่สำหรับสมาชิก เค ซี นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ผ่านประสบการณ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว อยากจะหยุดหาระบบแล้วก็แนะนำนะครับมาดูกันต่อที่จุดนี้ จุดนี้เราจะเห็น swing low ที่จุดนี้ตีขึ้นมานะครับ low หนึ่ง low สอง สัมผัส low สามนะครับ แล้วเด้งนะครับ จุดนี้ก็จะกลายเป็นจุดที่เรารอ price action นะครับ รอ price action ปิดเขียวเปิด buy เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ หรือจะเก็บไกลกว่านั้นก็ได้นะครับ ลงมา retest เสร็จนะครับ ปิด price action ก็เปิด buy นะครับ จุดนี้อีกยังลงมา retest ได้อีก อาจจะโดน clear down นะครับ แต่ถ้าเขาปิด price action กลับไปแบบนี้เราก็ buy เข้าไปอีกนะครับ ได้นะดึงมาอีกนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ ปิด price action ก็ buy ขึ้นไป ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมีจุดนี้นะครับ ปึ้งขึ้นมา แล้วก็เบรกหลุดลงไปนะครับ หลุดลงไปเสร็จเราสังเกตเห็นเขาสร้าง price action ที่หนึ่ง price action ที่สองแล้วร่วงนะครับ เราได้ swing high แล้ว high ที่ต่ำกว่า high เดิม ตีมาแบบนี้ มันแปลกไหมครับ ที่กราฟเราตีแค่ สอง จุด high ที่ หนึ่ง และ high ที่ สอง แต่ไปตรงกับ high ที่ สาม นะครับ ลง จุดนี้ก็ลงนะครับ อ่ะ แล้วเราจะเข้าเทรดแบบไหนนะครับ ดูจากจุดนี้ก่อนนะครับ ลงมาเสร็จ retest ปึ้งนะครับ ถ้าเราจะ sell เรารอให้เขา break นะครับ break ปุ๊บ ลงมาปั๊บ เรา sell นะครับ แค่นี้เอง เก็บ ที พี หนึ่งเท่าสั้นๆ หรือเก็บ ที พี สองเท่าก็ยังไหว หลังจากนั้นมีการดันราคากลับขึ้นมา ชนโซนปิด price action เป็นแท่งสีแดง sell เก็บ ที พี หนึ่งเท่า ชนโซนอีกนะครับ sell ที่จุดนี้นะครับ ก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้นะครับ แล้วก็มาชนรับที่บนโซนนี้แล้วก็ buy ไปนะครับ จะเห็นว่าเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแล้วเบรกนะครับ จุดที่เขาเบรกนะครับอ่ะเดี๋ยวลบจุดนี้ออกไปก่อน เราจะเห็น swing high นี้กับ swing high นี้ใช่ไหมครับ เราก็ตีไว้บ้างแบบนี้ลากมา เมื่อเขาเบรกขึ้นมาเห็นไหมครับเขา break นะครับ break เสร็จลงมาปิด price action จุด buy ของ trend line เส้นนี้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เรารอให้ยืนแท่งได้แบบนี้นะครับ เราค่อย buy เพิ่ม เก็บ ที พี สองเท่าได้ไหม ได้ หนึ่งพันแปดร้อย จุด จุดสังเกตสำคัญนะครับ ถ้าเราเห็นเขาวิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วมีการพักตัวนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยชุดนี้นะครับ จุดที่เขาเบรกนะครับ แล้วก็ถึงจุดที่เขาพักนะครับ ก็คือลงมาทำ swing low แล้วเด้งกลับนะครับ เราดึงกรอบนี้มานะครับ มาวาง เขาจะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเรารู้แล้วมีโอกาสวิ่งได้ไกลเนี่ย ถึงโซนนี้เลยก็ เจ็ดพัน กว่าจุด ก่อนหน้านี้เราก็จะมีจุดนี้นะครับ ตีขึ้นไป อ่า เบรกหลุดลงมาครับ retest ปิดแดงนะครับ จุดนี้เราคิดว่าเขาจะลงใช่ไหมครับ เราก็ sell แต่เขาไม่ลงนะครับ ดีดกลับขึ้นไปโดน เอส แอล เราเห็นว่าจุดนี้เป็น swing high ใช่ไหมครับ เราตีแบบนี้มาได้ high ที่หนึ่ง high ที่สอง ตีมา ปัง รอปิด price action อีกครั้งค่อย buy ก็เก็บกำไร ที พี สองเท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ โซนนี้กลับมาเด้งอีกครั้งนะครับ ที่จุดนี้ ปึ๊บ นะครับ ปิด พี เอ เปิด buy ปิด พี เอ เปิด buy นะครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยดันราคาขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หน้าที่ของเราก็คือสังเกตการแล้วก็ตีเทรนตามนะครับ หาจังหวะเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆ ให้นำไปประยุกต์ใช้กับระบบเทรดของตัวเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วถ้าคุณนำเทคนิคนี้ไปเทรดแล้วได้กำไรอยากสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ก็สามารถสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ หรือสมัครสมาชิกสนับสนุน รวมถึงสมาชิกเทรดสั้น Go Scalping ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเก่ง แต่ต้องรู้ว่าจุดเข้าอยู่ตรงไหน และต้องรู้ว่าจุดไหนเสี่ยงมาก เสี่ยงน้อย คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเป็นร้อยครั้งก็ยังสร้างกำไรได้ ถ้าคุณมีระบบที่ใช่ เรามีให้ครบ ระบบ Backtest วิธีใช้ รวมถึงจุดเข้าเทรดจริง ย้อนหลังได้ สอง ปี นี่ไม่ใช่คลาสสอน แต่นี่คือสนามจริงสำหรับคนที่ต้องการอยู่รอดในตลาดด้วยระบบจริง ไม่ใช่แรงบันดาลใจลอยๆ คุณแค่ต้องเลือกจะเดาทางต่อไป หรือจะเข้าใจความจริงที่เรียบง่าย และหยุดหลงไหลความคิดผิดๆที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม Go Member พื้นที่เฉพาะคนเอาจริง ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง รีบสมัครก่อนที่คุณจะพลาดอีกครั้ง